นะครับวัดป่า ก็ไก่ก็แตกเซียวๆครับ เยอะแยะเลยครับไก่ ไล่ขนาดโอ้ยอุดมสมบูรณ์นะ ไก่ไล่ขนาดเลยพี่น้องไง วัดป่าบ้านยังเหรอ บ้านยัง บ้านยังคือว่า บ้านดงยังก็
มาอยู่เท่าไหร่เพื่อ
โอ้ยมันก็ธรรมดามันเป็นคนบ้านนี้เนาะมันเป็นสีลึง
หลงหลงลืมโห เขาลงไปบ้านเพื่อเดียวเท่านั้น <laughs> ว่า
บ้านยังเหรอ
เที่ยว เที่ยวอยู่คู่มือกันหลง
ดงย่อบ่ดงย่อบ้านดงย่อ เห็นไหมเหรอ ดงย่อบ่
ดงยาน้อย
โอ้ดงย่อน้อยดงย่อ
บ้านหนาดน้อย
หาดน้อย โอ้กกใหม่อุดมสมบูรณ์นี่น้องเอ้ยนั่นนะ วัดป่าคักๆเลยเนี่ย โอ้มีแต่กกใหม่กกไหลคักขนาดเลย คู่อยู่ผู้เดียวคุณบ่า อยู่ผู้เดียว เด้อผู้ใดสิมาอยู่นำเล่าก็ได้มาอยู่เป็นหมู่เล่าก็โอ้ยไก่กันหลาย
ยานยาน ยานยาคายนำ
ไก่เป็นพันเลยพี่น้องเอ้ย คุณน่ะ โอ้เราเมตตาดีเลย เมตตาดีเมตตาดี คุณน่ะไก่กันคันดีดีไหมเขาท่า เมตตาดี อันนี้นะครับเจ้าวาดกันเลยโอ้ยอะไรขนาดขนาดนี้ สุดยอดเลยครับท่านพระอาจารย์มหาสิทธิ สิทธิโชติโชติช่วงจักรวาล <laughs> อันนี้แล้วก็ทำการเกี่ยแมวเกี่ยไก่ครับโอ้ย ว่าอาจารย์ย่างนี่ไก่ย่างก่อนแตกข้าเซี่ยวไหมโอ้บ่ธรรมดาดิพูดอ่ะ บริวารโอ้แน่นอนอีหลี ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวสุดยอดครับบารมีพูดนะครับพูดนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ ไก่ยังแนวน้ำกรดแตกข้าเซี่ยวครับโอ้ยสุดยอดครับ แล้วก็เด้อ เดี๋ยวเขาก้นบาทแล้วก็เลี้ยงไก่เลี้ยงกา พอได้ฟังมันขันยามมื้อเช้า หลวงพ่อ อาจารย์มหาเสียงแห่งวัดบ้าน ดงยอน้อยหรือว่าบ้านนาดน้อยนะครับ ภิกษุผู้สมถะ
จักรวาล
สมถะครับเมตตาครับแล้วเพิ่นครับเบิ่งครับมันสิเกียไก่เลยครับพวกนี้ เบิ่งไก่เพิ่นนะครับ โอ้เป็นธรรมดาครูบาอาจารย์มึง นี่นะครับ สมถะโอ้เกียร์แล้วเดียวบอกว่า โอ้แน่นอนอีหลีเลย โอ้สุดยอดครับครูบาอาจารย์ครับแน่นอนเดี๋ยวเป็นวิธีเกียร์ไก่นะครับผมเทโจกโลกเลยครับ แตกบึ้มแล้วแต่มันจะกินบ่กินกระยาไม่ได้ครับหุ่มบึ้มเลย อู้คัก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  เออแม่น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  นะเฮ็ดจังซี่ถึงแล้วครูบาเฮ็ดจังซี่ถึงแล้ว บ่มันบ่กระจัดกระจายนะ ตัวใดกิน ตัวใดกินอิ่มแล้วมันก็ออกดอก ตัวบ่ทันอิ่มก็เข้าไป โอ้คักคักแมวได้บัดทีนี้ บัดทีนี้ฮอดตาแมวได้บัดนี้ อันนี้รอบสองมารอบสองมารอบสอง บ่โอ้แมวเกลียแล้วเพิ่นว่า นี่รอบมันน่ะ โอ้เราบ่เกียร์หม่องเดียวเขาบ่า เกียร์หลายหม่องครับ นะครับ เทบึ้มลงเลยครับผมโอ้แน่นอนครับเบิ่งนะครับวิธีการ เลี้ยงไก่ครับโอ้แน่นอนครับผู้บาดเจ็บ <laughs> เปิดฟาร์มไก่ครับผู้บาดเจ็บครับโอ้แน่นอนครับสุดยอดครับ ฝากไว้ครับพี่น้องเอ้ย วัดป่าบ้านนาดน้อย